เอา หลังจากใส่รถแมคโครจากลาวโกย ขุดให้ก็เรียบร้อยพี่น้อง ปล่อยปูลงเรียบร้อย บ่อปูเด้นี่ แต่ว่าผมก็สิเอากบมาเสริม นี่ก็สิปล่อยลงอีกพี่น้อง ไปลงไป ลงไป โครงการเลี้ยงกะปูของลาวโกย เพิ่นพากันขุดมื้อวาน ขุดแล้วก็ล้อมแยง โอ้ เบิ่งพี้ เป็นตาอยู่บ่ล่ะพี่น้อง เพิ่นพี้คือมาแจ้งแพงอยู่พี้ล่ะ นี่ก็ท้องบ่นี่ ลงให้อยู่พุ้น <laughs> จักสิเป็นสูตรใดล่ะ ลาวโกย เนาะ ก็คอยติดตามไปก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ ของโครงการเลี้ยงกะปูลาวโกย เป็นผู้สร้างสรรค์ให้นะครับ นี่มันลักไต่หนีหมดแล้วบ่ล่ะ พี้ ทางนี่สิเลี้ยงหอยมาวะนี่ โอ้ย ลาวโกยเอ้ยวะ ก็เฮ็ดไปตามเรื่องตามราวพี่น้อง สองล็อกพุ้นเด้เพิ่นเฮ็ด สิย่างลงไปกลางนี้ ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดนะครับ สมควรเลี้ยงไว้อยู่บ่ หรือสิไล่หนี ข้อยว่า เลี้ยงไว้หรือสิไล่หนีก็บ่ฮู้ละ แล้วแต่ คันปฏิบัติบ่ถืกข้อที่วางไว้ก็สิเจิบคือกันละนะครับผม อย่างอื่นก็ดีอยู่ บ่ดีแต่แนวบ่แม่นนั่นล่ะนะครับ โครงการของเพิ่น ลาวโกยโปรดักชั่น เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงาน บ่อเลี้ยงปูแบบธรรมชาติ ว่าซั่นเพิ่นว่า ตรงไม้ มีใบไม้อยู่นั่น เพิ่นว่าเป็นโพนเด้นั่น โพนให้กะปูอยู่ เพิ่นว่า เอ้า ก็แล้วแต่เธอ ว่าซั่นดอก ทางนี้ก็สิแม่นกอหน่อไม้ผมนั่นละ ออกหน่อ ก็ให้ผัวเพิ่นนั่นล่ะตัดให้ เอา สู้จะตัดก็ตัดล้อมโลด ว่าซั่น ตัดแล้วยังบ่ทันได้เก็บใบไม้ให้เลย นะ คลิปนี้ก็บ่หลาย ผู้ใดสิเฮ็ดนำก็เฮ็ดพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มีผู้อยากเฮ็ดนำ <laughs> ผลงานสร้างสรรค์ของลาวโกยโปรดักชั่นพี่น้อง เอา ขอบคุณครับพี่น้อง คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก็แล้วกัน